ตัดขาดไป 7 ปี หยิ่งศักดิ์ศรีไม่ง้อ บ้านเกิดเข้มหัสวีร์ ลาบึงกาฬพาทั้งบ้านเข้ากรุงหลังมีชีวิตรอด ถ้าเอ่ยชื่อเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล พระเอกหนุ่มหน้าคมที่หล่อแบบไทยๆ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นพระเอกที่กำลังมาแรง มีผลงานละครออนแอร์ให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง กระแสและเรตติ้งดีตลอด แล้ววันนี้เราพร้อมจะอัปเดตชีวิตของพระเอกคนนี้ให้แฟนๆได้รู้จักเข้มให้มากขึ้นไปอีก เพราะเรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนี้ในช่วงวัยรุ่นนั้นสุดจริงๆ ซึ่งเข้มก็เต็มใจเล่าให้เราฟังเพื่อเป็นประสบการณ์สอนเด็กวัยรุ่นอย่าได้ทำแบบที่เข้มเคยทำ คือก่อนหน้านี้ผมเคยขาดความอบอุ่นจากครอบครัว เพราะว่าเราเป็นเด็กที่เกเรช่วงหนึ่ง ก็จะหันหลังให้กับครอบครัว เพราะเคยขาดความอบอุ่น เมื่อผมสามารถดูแลตัวเองได้ ตอนอายุ 18 ปีเรียนจบปวช เข้ามาหางานทำที่กรุงเทพ ได้งานเป็นช่างเชื่อมเหล็ก แล้วไม่มีเงินกินข้าว สำหรับผมตอนนั้นมันเคยเกือบเสีย ผมไม่ได้กินข้าว 3 วัน ไม่ได้คุยกับครอบครัว และตอนนั้นมีศักดิ์ศรีว่าจะไม่ขอใคร และตั้งแต่วันที่ออกมาทำงานก็ไม่ได้ติดต่อใคร แล้วตอนนั้นสิ่งแรกที่นึกถึงคือหน้าของแม่ แล้วนึกถึงความสะดวกสบาย ความอบอุ่นในครอบครัวมันย้อนกลับมา อยู่บ้านมีข้าวกิน มีความอบอุ่นให้แลกเปลี่ยนความคิด มีตาคอยถามสารทุกข์สุขดิบ การเรียนเป็นยังไง แต่ในวันนั้นเราไม่ได้หันหน้าหาครอบครัว ผมเอาตัวเองออกมา พอมันถึงจุดนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว ใกล้จะเสียแล้ว เลยโทรหาแม่หลังจากที่ไม่ได้คุยกันมา 7 ปี ผมบอกแม่ไม่ไหวแล้ว ผมไม่ได้กินข้าวเลย หลังจากที่คุยกับแม่ผมรู้สึกวิ้ง สมองไม่ได้คิดอะไรเลย รู้แค่ว่าคงต้องเสียแล้ว มันเย็นขึ้นเรื่อยๆในร่างกายเรา ไม่ได้กินข้าวมันโหยมากๆ ตอนนั้นแทบจะไม่มีความรู้สึกอะไรแล้ว นอกจากภาพทุกอย่างที่มันย้อนกลับเข้ามาในความรู้สึกเรา พอได้คุยกับแม่ แม่ถามให้แม่กลับไปไหม แม่บอกให้ไปขอข้าวเขากินก่อน เอาชีวิตตัวเองให้รอดในวันนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะกลับเลย ตอนนั้นตัวผมชามาก กำแพงศักดิ์ศรีมันพังลง ไม่รู้อะไรที่ทำให้ผมตัดสินใจโทรหาแม่ นอกจากการจะเสียไปของผมที่กำลังจะเกิดขึ้น มันมีแค่2ทางที่จะเกิดขึ้น คือเสียกับรอด เลยคิดว่าก่อนเสียเลยโทรหาแม่ก่อน เพราะผมพูดไม่ดีทำไม่ดีกับแม่ในช่วงที่เราไม่ได้คุยกัน ก็คงเป็นเสียก่อนที่เลือกให้ผมได้คุยกับแม่ ซึ่งคนแรกที่รู้ว่าผมจะเสียคือคนแรกที่ผมเลือก ไม่คุยกับเขาในวันนั้นก็คือแม่ ผมเลยรักแม่มาก หลังจากนั้นผมจึงตั้งใจว่าสิ่งที่เคยขาดพอได้กลับมาก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด พอได้เจอกันอีกครั้ง ก้มลงกราบและบอกขอโทษกับแม่ ร้องไห้พรั่งพรู จริงๆก็ร้องตั้งแต่ตอนที่คุยโทรศัพท์ครั้งแรกแล้ว หลังจากนั้นเลยทำให้ผมรักแม่มาก แม่คือที่สุดในชีวิตผมแล้ว ผมเลยจะไม่ทำให้แม่ไม่สบายใจ ถ้าทำผมจะโกรธตัวเองมาก ผมอยากจะเติมทุกวินาทีคืนให้แม่ให้ได้มากที่สุด เท่าที่ผมจะคืนได้ ทำงานเสร็จ ผมจะรีบกลับบ้านไปหาแม่ ไปหอม ไปกอด ไปอ้อนแม่ก่อนนอน